ไปได้ต้นมะพริกมาจ้ะ ต้นมะพริก นี่ ก็สิไปซื้อหมาก นี่ได้มาสองต้น เป็นหมากเรียบร้อยจ้ะ ตอนแรกสิไปซื้อหมากนี่ ซื้อแบบนี้ดีกว่าจ้ะ เอามาปลูกไว้ยามเราอยากกิน อยากกินเราก็เอามา มาเด็ดเอาจ้ะ คันเราไปซื้อหมากมานี่ก็สิ มันก็สิบ่อันนั้นนี่จ้ะ เดี๋ยวสิปลูก นี่แหละจ้ะ แถวหนึ่ง ปลูกใส่แน่ละบาด ไปซื้อ เป็นหมากพร้อมเรียบร้อยจ้ะพร้อมสิเก็บกินป่ะเรียบร้อยแล้ว ปลูกหมองนี้สักก่อน ยามเราอยากกินจั่งซี้ เราก็มาเด็ดกินเลยจ้ะ น้ำก็สิบ่ได้หดกะดอเพราะว่ามันบ่บ่แดดกะดอจ้ะ มันไม่แดดเท่าไหร่นะคะตอนตรงจุดนี้จ้ะ ถ้า มีคน นิดเดียวคนผู้หนึ่งสองคนเราก็ปลูก ปลูกดีกว่าจ้ะ ปลูกต้นเดียวอย่าไปปลูกหลาย ปลูกต้นหนึ่งสองต้นพอได้กินจ้ะ เนี่ย ยามเราอยากเราก็มาเด็ดกิน ปลูกต้นหนึ่ง เดี๋ยวต้นนี้ดอกปลูกจัง หมากหลาย นี่แหละจ้ะ อยากก็จังมาเด็ดกินจ้ะ สิไปซื้อเม็ด ก็เลยซื้อต้นมาปลูกเลยจ้ะ แล้วก็เอาน้ำหดมื้อนั่นมื้อนี้เอาจ้ะ มันบ่เปลืองน้ำกระดอดอก นี่แหละจ้ะ อันนี้ก็สิปลูกว่างนี่แหละจ้ะ ปลูกไว้ ต้นที่สองจ้ะ ปลูกไว้ถ้ากิน เวลาเราสิกินเราก็มาเด็ดเอาเลยจ้ะ ถ้าผู้ใดบ่มีพื้นที่ปลูกก็ปลูกใส่กระถางก็ได้จ้ะ ถ้าคนใดที่บ่กินบักพริกเปลืองมากมาก เอามาไว้ตู้เย็นจั่งซี้มันก็คือว่าล่ะ อันนี้เป็นซอกต้น แยกออกให้มันห่างๆกันจ้ะ เวลาลงดินก็จั่งสิให้เขาแยกออกจากกันจ้ะ มันไปคนละทางไป เนี่ย นี่เห็นจั่งใดจ้ะ ส่วนมุมนี้ก็สิปลูกเขือเทศจ้ะ ไปถ้ากินคือกัน เดี๋ยว ปลูกจักสามหลุมค่ะ สิได้เอาฝุ่นมาใส่อยู่จ้ะก็เลยเฮ็ดแบบนี้ แยกออกก่อนจ้ะ แยกออกเป็นสามกลุ่ม อ่า อันไหนมันเล็กๆเราก็เอาออก เพิ่นสิแผ่ไปของเพิ่นเอาเองดอกจ้ะ นอนออกจากกันแบบนี้จ้ะ เดี๋ยวเอาจุ่มกันด้วยจ้ะ แยกออกจากกันเลยจ้ะ เดี๋ยวจะเอาปุ๋ยมาใส่ สิได้กินบ่หมู่เจ้าว่า นี่ก็ต้นดาวเรืองจ้ะบ้านจะปลูกต้นดาวเรือง อันนี้ดอกดาวเรืองจ้ะ ปลูกดอกไม้ประดับประดาพร้อม ปลูกสวนสุย่างล่ะ พอได้เบิ่งพอได้ชม ดอกดาวเรือง มะเขือเทศ มะเขือเทศ พริก นี่จ้ะ ปลูกไว้ถ้ากินเล่น ดอกดาวเรือง เวลาเราสิกินเราก็สิสามารถเก็บไปกินได้เลยจ้ะ แทนที่สิซื้อหน่วยมาเราก็ปลูกเอาแบบนี้แหละจ้ะ ตักน้ำหด คันอยู่น้อยคนก็ต้องสูตรนี้ หดกินเอา